なんとキャンペーン開催中です。お、抽選配給お待ちしてます。
รับรองว่าสนุกครับ เฮ้ย150เหรียญแล้วนะ
ベースキャンプ名物抽選配給に挑戦ですね。なんだかいいのが来そうな予感。
ถ้าขึ้นคำเนี้ยก็พอใจชื้นหน่อยออกมาให้กูเหอะขอร้องอะ180เหรียญละกล่องทองเว้ย ไม่กวนติงก็บอกโอเคไม่กวนติงขอบคุณครับ เกือบได้สร้างตำนานบทใหม่ละแต่ยังดีที่ยังไม่ล้มแชมป์ไวไรเดอร์กับแบ็คไรเดอร์
出ました。
ตอนแรกเรามี580เหรียญเอ้ย560เหรียญรอบนี้เหลือ380เราเสียไปทั้งหมด180เหรียญนะครับก็คือเปิดไป60ไข่กว่าจะได้น้อง ซิสเควสมา
また。
Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจครับ หุ่นที่คุณเห็นที่สีเหมือนกับ HKY ตัวนี้นั้น แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้นับเป็น canon ของ UC หลัก เพราะมันเป็นหุ่นที่มาจากซีรีส์เกม SD Gundam G Generation ภาคต้นกำเนิดของมันก็คือ SD Gundam G Generation Mono Eye Gundam นั่นเอง ซึ่งหุ่นตัวนี้ก็คือ Sisquiede Gundam ที่มีหน้าตา Mono Eye หรือว่าตาเดียว เป็นหนึ่งในหุ่นหัวใจหลักของโปรเจกต์เซลีน แต่ว่าถูกฝั่งเอลโก้ขโมยในเวลาต่อมาเหมือนเดิม โดยที่ตัวหุ่นจะมีจุดเด่นอยู่ที่ปีกข้างหลังที่สามารถปรับได้อย่างอิสระ อาวุธพิเศษอย่าง i-Field Launcher ที่เป็นปืนที่ได้ติดตั้ง i-Field ไปในตัว และได้มีการใส่ระบบปฏิบัติการพิเศษที่จะทำให้ปลดขีดจำกัดของหุ่นตัวนี้อย่าง Offense Mode อีกด้วย ซึ่งก็จะเพิ่มศักยภาพของตัวหุ่นขึ้นเท่าตัว ก็จะมีทั้งหมด 2 เฟสด้วยกัน ขึ้นอยู่กับว่าหากเปิดได้แบบเต็มกำลังก็จะเข้าสู่เฟส 2 ซึ่งจะเพิ่มศักยภาพให้กับตัวหุ่นได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งคนขับก็คือซิกเวทเนอร์เล็กๆน้อยๆครับพอโทบอจิน่าก็ได้ตั้งชื่อเล่นให้กับหุ่นตัวนี้ว่าโมโนไอกันดั้มตามรูปลักษณะที่เห็นนั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมว่ามานั้นไม่นับเป็น canon หลัก แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องในเกมสำหรับซิกเควสกันดั้มที่อยู่ในเกมนี้ cost 550 เป็นหุ่นสายเหลือง เราก็มาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกปืน i-Field Launcher นะครับ ก็เป็นยิงทีเดียว stun เวลาเดินไปยิงไปก็จะนิ่งอยู่กับที่ อย่างต่อมา Beam Saber สามารถฟันได้2ที อย่างต่อมาปืนกระบอกเดิมแต่สามารถยิงรัวได้นะครับ ก็ยิงทั้งหมด3นัด ถ้าโดนเต็มๆก็สามารถทำให้ชะงักได้ อย่างต่อมาปืนแบบเดิมแต่สามารถชาร์จยิงได้ ซึ่งการชาร์จยิงก็จะเป็นการยิงแบบลาก แล้วคุณลองดู damage ถ้าโดนเต็มๆหลายตัวนี่รับรองว่าเจ็บแน่นอนครับ แล้วก็ iField Launcher ก็คือการเปิด iField ให้กับตัวปืน ในระหว่างที่เรากดเปิดอยู่นั้น เราสามารถใช้อาวุธยิง โดยที่ถ้าหากฝั่งศัตรูยิงมา เราจะไม่โดน damage จากการโดนยิงด้วยอาวุธประเภท beam ลงอาวุธนี้จะถูกยกเลิกก็ต่อเมื่อเรากดเปลี่ยนไปใช้อาวุธดาบนะครับ หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมด เรื่องการ boost ก็ ตัวหุ่นกลิ้งไม่ได้อยู่แล้วแหละ แล้วก็พุ่งบนอากาศไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหากคุณอยากทำได้แล้วก็วิธีมีอยู่ตามนี้ครับ ก็คือการเปิดระบบ Offense Mode ในเกมนี้การตีความ Offense Mode ทั้ง 2 เฟสนั้นจะเป็นไปตามนี้ครับ อย่างแรก Offense Mode Phase 1 นับถอยหลัง 1 นาทีครับ จะเพิ่มความแรงแล้วก็ความว่องไวของตัวหุ่น และสามารถทำให้ตัวหุ่นนั้นพุ่งบนอากาศได้ และที่สำคัญได้ทำการเพิ่ม priority หรือว่าระดับของดาบนะครับ เป็นระดับ 2 ก็คือเทียบเท่ากับพวกหุ่นฟ้าทั่วไป Offense Mode Phase 1 นั้นจะสามารถกดได้ตั้งแต่เลือดเต็มเลย หมายความว่ายังไง หมายความว่า ถ้าหากเราอยากจะเข้าสู่เฟส 2 เงื่อนไขมีอยู่เล็กๆน้อยๆครับ ต้องให้ตัวหุ่นนั้นเลือดต่ำกว่า 30% Offense Mode ที่จากตอนแรกเป็นเฟสแรกนะครับ จะกลายเป็นเฟส 2 แทน อ๋อแล้วก็ Offense Mode หลังจากที่หมดการทำงานไปแล้ว จะทำให้ตัวหุ่นนั้นเข้าสู่ Overheat ทีนี้ก็ขออนุญาตรีเกมรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้คุณดูสลับเฟส 2นะสังเกตนะครับว่า Offense Mode ก็จะเปลี่ยนจากเฟสแรกเป็นเฟส 2ลืมบอกไปว่า Offense Mode จะสามารถกดได้ต่อชีวิตหนึ่งนะครับ ถ้าหากคุณกดไปแล้วจะกดใหม่ก็ต้องรอเกิดใหม่สถานเดียวนะครับ งั้นเรามาลองดูความเวอร์ของ Offense Mode เฟส 2 กัน นี่ เมื่อทำการกด Offense Mode เฟส 2นะครับ ก็นับถอยหลังเหมือนเดิม แล้วก็จะทำการซ่อมแซมส่วนหัวกับส่วนขาให้กับตัวหุ่นด้วย นอกจากการเพิ่มความแรงความอึด แล้วก็ความเร็วให้กับตัวหุ่น แล้วก็สามารถพุ่งบนอากาศได้แล้ว ตัวหุ่นนั้นจะเพิ่มระดับ priority ของดาบนั้นเป็นถึงระดับ 3 หรือเทียบเท่าหุ่นแดงนั่นเอง ยังครับ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ ตัวหุ่นนั้นสามารถ evade ได้ถึง 2 ทีด้วยกัน เรียกได้ว่าการเปิด Offense Mode ในเฟส 2 นี้จะทำให้ตัวหุ่นนั้นทุ่มเททุกอย่างที่มีที่เหลือนะครับ ก่อนที่จะกลับมาเป็นหุ่นเหลืองธรรมดา โอเค งั้นทีนี้ก็มาพูดถึงวิธีการเล่นของตัวหุ่นกันดีกว่า ตัวหุ่นมีปืนที่ไม่เยอะแยะอะไรมากครับ เพราะว่ามันไม่ได้ติดตั้งอาวุธอะไรเลย นอกจาก beam กับดาบ ส่วนใหญ่จะเป็นการยิงเพื่อทำ damage แล้วก็ขัดศัตรูมากกว่า ด้วยความที่ปืนมันแรง และ 2 ปืนนี้นะครับ ถ้าหากยิงโดนเต็มๆก็สามารถทำให้ศัตรูนั้นชะงักได้อย่างง่ายๆ ส่วนถ้าเราอยู่ในจุดที่เราไม่จำเป็นต้องเข้าปะทะ เราสามารถกดชาร์จปืนรอเอาไว้ได้ แล้วก็ค่อยยิงดัก ในจังหวะที่ศัตรูเผลอก็เหมือนพวกหุ่นที่มีปืนชาร์จยิงได้นั่นแหละ แล้วถ้าถามว่า Offense Mode เฟสแรกกับเฟส2นั้นเราต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นไหมก็อันนี้ขึ้นอยู่กับการเอาเพย์แล้วล้วนๆละ เพราะตัวหุ่นมันก็ยังเล่นแบบเดิมอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะอุตริไปชักดาบใส่เขาก็ ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนว่าอยากจะเล่นยังไง แต่บอกเลยว่าเป็นหุ่นเหลืองที่ออกแบบมา แทบจะฉีกกฎของการเป็นหุ่นเหลืองของหลายๆตัวที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นตัวแรกนะที่เป็นหุ่นเหลืองแล้วเวลาเปิดระบบจะทำให้ดาบนั้นสู้กับหุ่นแดงได้ เฉพาะในเรื่องการปะทะดาบนะครับ ก็สมกับเป็นหุ่นที่มาจากซีรีส์เกม non-canon ก็ทำให้มันดูโมโมอย่างเงี้ยแหละ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ sisquiede นั้นผมจัด part เอาไว้ยังไง สำหรับ sisquiede ที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวล1 cost 550 part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ครับ เพิ่มยิง 4 3 2 1 ยิงแม่งแรงๆไปเลย แล้วก็เพิ่มฟันให้มันนิดหน่อยเพราะมันเหลือช่องเดียว แล้วก็เพิ่มกัน beam กันฟัน เน้นอาวุธแรงๆกับค่าป้องกันให้มันได้พอทนทานอะไรบ้างนะครับ แต่จริงๆตัวหุ่นมันก็มี I-Field อยู่แล้วเนาะ ส่วนเรื่องอาวุธก็คงไม่ต้องพูดถึงครับ อาวุธทุกอย่างเนี่ยก็เป็นของประจำตัวของมันไม่ได้เป็นทั้งอาวุธหลักแล้วก็อาวุธรอง skill ครับ ก็นอกจากพุ่งไปมาได้แล้วก็ฟาดได้2ทีนะครับ ตัวหุ่นเนี่ยมี skill ที่สำหรับหุ่นเหลืองแล้วถือมีแล้วแปลกมากๆครับ เพราะมันเป็น skill ของหุ่นแดงอย่าง power accelerator หรือเวลาดาบชนกันแล้วเราสามารถกดพุ่งต่อได้ทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องรอให้หายชะงักนะครับ เน้นนะครับว่านี่คือ skill จากหุ่นแดง หุ่นเหลืองนี่คือเป็นตัวแรกเลยที่มี อย่างต่อมาก็ offense mode เฟส1กับเฟส2ก็พูดไปแล้วนะครับ สรุปให้สั้นๆง่ายๆ เฟสแรกสามารถกดได้เมื่อเลือดมากกว่า 30% ก็จะเพิ่มความแรงของอาวุธ และก็ความไวของตัวหุ่น สามารถกดพุ่งกลางอากาศได้ก็เป็น skill Flight Control Program level 2แล้วก็เพิ่มระดับดาบของตัวหุ่นให้กลายเป็น 2 แล้วก็จะลดการโดนขัดระหว่างที่ฟันอยู่จากอาวุธปืน และเมื่อ skill นี้หมดตัวหุ่นก็จะเข้าสู่ overheat เป็นเวลานาน ส่วนเฟส2ก็เหมือนกับเมื่อกี้แต่สิ่งที่ต่างก็คือใช้งานเมื่อเลือดต่ำกว่า 30%ซ่อมแซมส่วนหัวกับส่วนขา เพิ่ม Flight Control Program หรือว่าบินกลางอากาศได้เป็นเลเวล3แล้วก็เพิ่มระดับของตัวดาบเป็นถึงระดับ 3 แล้วก็อย่างสุดท้าย I Feel Control System เมื่อนำการกดใช้ก็จะลดการได้รับ damage ของอาวุธประเภท beam 80% ก็ประมาณนี้สำหรับการมาของหุ่นตัวนี้ถือว่าแปลกมากๆ ยิ่งเป็นหุ่นที่มาจากซีรีส์เกมอย่าง SD Gundam G Gen อีกด้วย ก่อนหน้านี้ก็เคยมีจิมหน่วยการทรถเอามาเข้าเกมมาแล้ว แต่ว่าเป็นหุ่นขายในแพ็กเติมนะครับสำหรับตัวผมก็มองว่าแปลกใหม่ดีครับ แต่ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีอะไรแนวๆนี้โผล่มาอีกหรือเปล่า ผมถึงได้ว้าวมากๆกับการมาของหุ่นตัวนี้นะครับงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับ sisquiede ว่าเมื่อได้ลงสนามจริงแล้วพลังของกันดั้มตาเดียวจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
もうすぐ戦闘区域です。
น่าจะชินกันได้แล้วครับ
モビルスーツ隊は出撃の用意を。
ไอ้คำที่ผมเคยพูดว่าเป็นเหลืองยาชักดาบเนี่ยหลังๆจะน่าจะใช้ไม่ได้แล้วครับ มีประมาณ 3-4 ตัวแล้วมั้งที่เอาดาบไปสด ได้บ้างแค่ได้บ้างนะไม่ได้แบบว่าชักไปเลย
作スタートです。
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องโชว์พลังของ Black Hole Cannon กัน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้ใช้ Offense 2 หรือเปล่า
中継地点を奪われました。
มา
でも
ดักรอ
まだやりようはあります。中継地点の制圧確認。
เพราะว่า Offense 2 กว่าเราจะได้ใช้นี่น่าจะโดนลุยคอมโบเดียวตาย
いい感じですよ。
เวลาเจอหุ่นแดง มาละ เข้าไปซองนั้น เข้าไปซองนั้น หนึ่งที เอา double
味方が敵機をマーキングしました。
ไปดีกว่า ทางขวามีเซต้าแซก เฮ้ย
敵のジャミングで電子機器が正常に作動しません。
ตัวอะไร jamming วะ อ้าว นี่ไงคน jamming เดี๋ยวยิงข้างล่างดีกว่า เจาะขา หนึ่งท
味方が敵モビルスーツを撃破。
ีสวยครับ เฮ้ย
頼もしいですね。
ไม่เห็น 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 หุ่นเหลืองชักดาบหุ่นเหลืองชักดาบเฮ้ยเฮ้ยหันมาเลย
味方が敵機をマーキングしました。
อย่า เฮ้ยเอาไว้
味方が敵モビルスーツを撃破。頼もしいですね。
ปืนนี้ไม่เสร็จ ยิงไม่โดน โอ้โห ถ้าช่วงนี้ผมยิงวืดบ่อยก็ต้องแปลกใจนะครับ R2 พังขนาดนี้ ยิงโดนได้ก็บุญแล้ว มาเอามาเอามาเอา ไม่มาไม่มา
味方が敵モビルスーツを撃破。
เจอหุ่นเหลืองชักดาบเข้าไปซุปเปอร์ยังงง
頼もしいですね。
อุ้ยอ้าวมีคนออกเกม เฮ้ยอะไรอะยังไม่ทันถึงนาทีนึงเลยมึงออกแล้วเหรอ อย่าทำเพื่อนกู ไม่นะเจอเหลืองชักดาบ
中継地点の制圧確認。いい感じですよ。
คำว่าหุ่นเหลืองอย่าเหลืองชักดาบเนี่ยน่าจะใช้กับหุ่นตัวนี้ไม่ได้อะ เล่นยิงปกติมันคนดีเกินไปเราต้องชักดาบสู้ ไม่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาหลุดหรือว่าจงใจออก นี่ยังไม่ทันเริ่ม ถึง1 นาทีเลยรีบชิงก่อนเพื่อนเลย ดูท่าทางน่าจะยาวแล้วแหละ
中継地点の制圧確認。
เหลือกัน4 คนแค่นี้
いい感じですよ。敵にスナイパーがいるようです。早く見つけて味方の被害を抑えないと。
มีเกิดเป็นคนเดียวเอง มาแล้วมาละ ออกมาหน่อยออกมาหน่อยออกมาหน่อย
味方が敵機をマーキングしました。
รู้สึกว่าคงไม่ได้ยิงแล้วไป มีฟ้า2มีเหลือง1ไม่รู้ว่าใคร
電子機器が正常に作動しません。
อ้าวเคาน์เตอร์สวยงามครับ เอ๊ะ นั่นไงว่าละ <laughs> หลังอีวาเจกันแม่งใหญ่เกินยิงไม่ได้ ลงมาก็ได้วะ
味方機が撃墜。敵にスナイパーがいるようです。
นั่นไงนั่นไง
味方の被害を抑えないと。
เล็งกูคนแรกนะ จุกจุกจุก เห็นกูนี่ยิงไม่ได้นี่เอาใหญ่เลยเอา แม่งบังปืนกูอีก
味方機が撃墜。
นะยังอีกยังอีกยังอีกฮะเป็นอะไรฮะเห็นกู <laughs> ไม่กล้าชักดาบเหรอฮะ
味方が敵機をマーキングしました。
สวัสดี TR1 คุง ไปนี่ก่อน เอาผีไม่โดนอีก
味方が敵モビルスーツを撃破。
อ๋อ
頼もしいですね。
สวยครับ ขอจ่อขาหน่อย นี่ จิวจิวจิวเอาแม่ง พุ่งออกไป บังปืนกูอีก มาอีกคนนึงละเอ้ยโอ้ดีมากพี่บังให้ผมหน่อย
敵のジャミングで
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
制御に作動しません。
ไม่โดน ไม่แน่คุณเหลืองอย่าเสียงชัก <laughs> เฮ้ยอย่าบังดิโอเคยิงโดนยิงโดน
味方の救援向かいますか？
อีวาเจการเพื่อนเรานี่แม่งเดินมาบังปืนหลายรอบแล้วแต่นี้รอบนี้ยิงโดน มาแล้วครับ หนึ่งนัด จิวจิวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่แน่ offense mode 1จิวไม่โดนปืนแม่ง เอาเอ้ยอุ้ยดูสวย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 ไม่แน่อุ้ยอุ้ยอุ้ย เคาน์เตอร์
戦闘継続に問題ありません。
ส้นตีน แปะแปะ ยิงให้หน่อยดิ เอา กูนึกว่าทำอะไร มาเดี๋ยวไปเหยื่อลงให้ก็ได้มา เอากูไม่ได้จะกดจะไปฟิว เอาทุลักทุเลเหลือเกินเนี่ยฮะ <laughs> กู นี่ชักดาบใส่กี่คนแล้วเนี่ยสงสัยที่หายไปผมว่าขอเดานั้นน่าจะเป็นกาเบล่าแน่เลยเพราะว่าปกติกาเบล่ามันต้องวิ่งตรงมาหาเราละ
今回はあなたがエースですよ。
กลายเป็นว่าเราฟรีแล้วรอบนี้
決めちゃいましょう。
จัดการเขาเลยครับ
味方が敵モビルスーツを撃破。
จิว สวย
敵エースを撃破。すごい戦果ですよ。
โอเค offense mode กำลังจะหมดใน2 1
特殊効果。
แม่ดี
中継地点の制圧確認。
ที่หมดแล้วก็ ไม่ได้ถึงแบบพิการ
いい感じですよ。
หมดแล้วแค่ boost overheat เฉย เดี๋ยวหาที่ทำมากินดีกว่า ตรงนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ แต่อยากลองดูเพราะว่า เดี๋ยวแม่งต้องขึ้นมาแน่ๆ ขอแค่อย่างเดียวอะ เหยื่อล่อ ของเราอย่าเพิ่งลงไปนะ
敵エースが戦線に復帰。
ยืมไว้ก่อนยืมไว้ก่อนอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
注意して。
อย่าเพิ่งออกเอาเหี้ยแม่งลงมาแล้วแล้วกูได้ นั่นไง ลงแล้วครับ แผนการอันแยบยลกูไม่สำเร็จ มาละเดี๋ยวมันตามมันลุยกูละ
2分です。味方機が撃墜。
เอาไง เอาไงยูนหัวกูเนี่ย ลงมายัง ลงมาแล้วลงมาละ อุ้ยโอ้ยเผยยิงไปก่อนอีก เดี๋ยวชักดาบอย่าให้หุ่นเหลืองชักดาบ อย่าให้หุ่นเอาเฮีย ลงพุ่งไม่เสร็จ ตายก็ได้
無理しないで。
รอลงแขกปล่อยเพื่อนๆไปเดี๋ยวกูจัดการไอ้นี่เอง
エースを撃破。すごい戦
เล่นแบบปล่อยของแล้วจังหวะเนี้ย
正式
ปล่อยของจริงๆกูบอกแล้วฮะอย่าให้กูชักดาบ ติงที ไปละ อุ้ยเอ้าสวัสดีพี่ หนึ่งที โอ้ข้างหลังแม่งก็มาอีกโอ้ย เอาอะไรที่ฟันกูล้มนี่ไม่ใช่มันด้วยเพื่อนกูเอง
敵エースが戦線に
อะไรกันแน่วะเนี่ย
注意して。
เอาเฮียแม่งก็หายอมตะไว้อีก <laughs> กูตายก็ได้
めげずに行きましょう。サンマです。敵の味方が敵機をマーキングしました。
เป็นงง เหลือเวลาแป๊บเดียว ไปโซโล่แม่งเลยไป อย่าให้หุ่นเหลืองชักดาบ เก่งแต่ตอนชักดาบตอนที่คนมันไม่ครบนี่แหละ เฮ้ยไปหาเราอะ
敵エースを撃破。すごい戦果ですよ。
หนึ่งทีสองที อีกทีโอ้ต่อขาต่อขาอุ้ยไม่ทันเสียดาย เฮ้ยเฮ้ยได้ ออฟฟิศโหมด1นั่นเองผมว่าแล้วว่าไม่ได้ใช้2แน่นอน
作戦大成功です。私も自分のことのように嬉しいです。
อุตส่าห์จะได้แบบใช้ 2โชว์ไปไล่ฟันอย่างงี้ นั่นไงชัดเจนกับเวลาออกไปจริงๆด้วยครับ โอเคครับก็ จบไปนะครับสำหรับ Sisquiede จาก SD Gundam G Generation Series ถือว่าเป็นหุ่น non-canon ที่เอาเข้ามาได้อย่างงงๆแต่ว่าเป็นหุ่นที่เล่นมันดีนะครับคลิปตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ
今回の戦闘報酬です。モビルスーツ隊順次発進です。皆さん、ファイトですよ。
หุ่นที่อะไรหน้าตาโคตรเท่เลย
作戦スタートです。
ไม่น่าเลยมา
มีอะไรที่หน้าตามที่
พวกพี่ไปก่อนเลย เดี๋ยวผมอะ จะเป็นห่วงอยู่ตรงนี้เอง
中継地点を奪われました。でも、まだやりようはあります。
ว่าติดขอบแน่เลยว่ะ แต่
เรียกว่าเปลี่ยนเถอะแต่ว่าทำเลไม่ดี
อ่ะ เฮ้ยเฮียกูเห็นคนวับ กูเห็นคนโอ้
โอ้ยเชี่ยโคตรแรงไอ้สัส
ดับเบิล โอ้ สุดยอดไอ้เฮียกูเจอคนแหลกเฮียนั่นอะ ไม่ถึง
เห็นละไอ้เหี้ย
ไปดีกว่า
味方が敵モビルスーツを撃破。
โอเคมีคนเก็บไปละ เฮ้ยเฮ้ยโจทย์มาโจทย์มาโจทย์มาโอ้ยโจทย์บินได้โจทย์บินได้
損傷軽減、戦闘継続に問題ありません。
มาดิ มาดิมาดิ โอ้กดชนไม่ทัน
モビルスーツの装甲が。
ไม่เป็นไรกูเป็นที่รองตีนให้เพื่อนข้างหลังช่วยกูอยู่ไม่ต้องห่วง <laughs> อะไรอะไรอะไร วิดีนะเนี่ยเข้า skill ไว นี่ไอฟิล ไอฟิล ไกลไป ถอยไปดิมองไม่เห็น จิวจิวจิว ถอยก่อน
味方が敵モビルスーツを撃破。
จิว จิวจิวจิว
頼もしいですね。
จิวไม่โดน หมด นั่งต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียนี่สัตว์ ถอยก่อนถอยก่อน มาทำเฮียอะไรฮะ อ้าว ชนมั่ว
味方が敵モビルスーツを撃破。
ชนมั่ว ไม่น่าเลย
やった。
อดเลยไม่รอละ
特殊効果発動します。
เคยหุ่นเหลืองชักดาบเปล่า ไม่ทันละ เฮ้ยช้าไป
中継地点の制圧確認。いい感じですよ。
รอ
特殊効果終了まであと30秒。
เดี๋ยวคุณพี่ก็ต้องออกมา
中継地点の制圧確認。いい感じですよ。
ตรงนี้ด้วยว่ะ
โดน
โอ้โหโดนนิดเดียวเองอะเสียดาย
ติดโลไอ้เหี้ย
เอ้าแม่งล่วงไปละ
ติดโลเมื่อกี้
เฮ้ยโหไม่ให้
味方が敵モビルスーツを撃破。
ตายแล้วโชคดี นัด
頼もしいですね。
สองนัด แย่ <laughs> กูได้แค่นี้แหละ
めげずに行きましょう。
มาแล้วจ้า เฮ้ยนั่งรอเหมือนเดิม เอาเฮ้ยนี่ดีกว่า บอกไว้บอกไว้บอกไว้อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเหี้ยแม่งมาอีก
อืม
ไม่เป็นไรกูมีกันบีมกูมีกันบีมไอฟิวไอฟิว มายังไงมาจะบินจะบินบน
ครับ
แม่งโมโหแน่กูถอยกันละแม่งโมโหแน่ เดี๋ยวแม่งมาแน่ ยิงเฮียอะไรฮะจะทำเพื่อนกูเพื่อนซุปเปอร์กูฮะ
味方が敵モビルスーツを撃破。頼もしいですね。
<laughs> จะทำเพื่อนซุปเปอร์กู อย่าไปโดนอีก เออเก็บไปเก็บไปเออ
味方が敵モビルスーツを撃破。頼もしいですね。
เฮ้ยไม่โดน อยู่ดิว สวย อุ้ย ไม่น่าพุ่งเข้าไปทันเลย เอ้ยแม่งมาละแม่งมาละแม่งมาละ แม่งมาละ สงสารไอ้หมอนี่ว่ะ แม่งโดนยำเอายำเอา
敵モビルスーツを味方機が撃墜。
ถอยกันละ กำลังจะเริ่มความมันในไม่ช้า
エースが選出されました。
โอ้เอสฝั่งเราเป็นเหลืองฝั่งนี้ก็เหลือง
援護お願いしますね。
อุ้ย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  กูเห็นสีชมพูไกลๆแต่กูเผลอกดนั่งดีนะมันไม่อัดใส่กูอะ
บอลระเบิดดีวะ
มาดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีให้เรา เร็วขึ้นมาดิวะขึ้นมาดิวะเร็ว เฮ้ยไปนู่นแล้ว นี่ดีกว่า
敵エースを撃破。すごい成果ですよ。
ไลเซอร์ซ้อนยังไงล่ะ เร็วเอสเอาเอสมาอยู่เฮียเอสกูอยู่นู่นนี่ว่ะเอสกูโดน ส่วนตัวอยู่
エースが撃破されました。
เออไม่ทันละขอโทษเพื่อน เดี๋ยวกูต้องแก้แค้น อะไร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 
損傷軽微、戦闘継続に問題ありません。
<laughs> จะบอกกูจะบอกกู
モビルスーツを撃破。
ตีแน่
頼もしいです。
จูดูจู
撃破です。敵エースが戦線に復帰。
รอเรื่อยๆ
注意して。私たちのエースは
ทั้งวันก็ยังได้
まだ負けてません。
ขอพี่พื้นที่พี่หน่อย เอาเฮียกูไปกันไอเฮียกูไปยืนบังมันแล้วไอฟิวติดไอเฮียโคตรเฮียเลย ถอยกันละถอยกันละ ไม่เปรี้ยวแล้วไม่เปรี้ยวละ ไอเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วก๊อกต่อไปก๊อกต่อไป
味方機が撃墜。作戦残り時間1分。
มึงออกมาดิวะ
油断せず
เฮ้ยใครมาข้างๆโอ้โห
このまま押し切っちゃいましょう。損傷増加。無理しない。
เดี๋ยวกูช่วยก่อนแป๊บนึงช่วยอยู่
危険です。急いでフォローを。
อืม เฮ้ย โอ้ยเฮียแม่งยิงขัดสัตว์ กูเหลืองอย่าเสือชักดาบตีเลยเฮีย ไม่ไหวละ offense mode 1
エースが撃破されました。特殊効果発
ได้แค่หนึ่งเองอะหนึ่งไม่โหดพอ แต่ก็แรงอยู่
味方機が撃墜。
จิ้วจิ้วมาละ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 โจทย์กูละ
相当だ。
แอบกูแตกแล้วโชคดีไม่เป็นไร
大破。
เอ้า
味方作戦
เดี๋ยวได้เกมมันปรับให้กลับมากด good work ตั้งแต่ตอนนี้ได้แล้วเหรอวะ
เอ้า
ตอนแรกมันไม่กดไม่ได้เพราะแม่งกันพวก
たちの勝利です。
เฮ้ย กันพวกพิมพ์ตัดพ้อ
ไอ้เหี้ยถ้าชนะยังที่
กูบอกแล้วเนี่ยหุ่นเท่
今回の戦闘報酬です。
ของดี